สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับผมก็นำเอา พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านร้อยแปดหลังแบบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าที่เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็นำเอาทั้งสามแบบนะครับนำมาให้ท่านได้ดูได้ชมถึงความแตกต่างของ พิมพ์พระนะครับ สังเกตที่องค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นถึงความแตกต่างของพิมพ์พระนะครับ สังเกตที่ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านร้อยแปด พิมพ์ตัดหลังแบบแจกกรรมการนะครับองค์ที่สองก็จะเป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านร้อยแปดพิมพ์กรรมการหลังแบบแล้วก็องค์ที่สามก็จะเป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านร้อยแปดพิมพ์พระรอดหลังแบบนะครับสังเกตความแตกต่างของพิมพ์พระแล้วก็สีของมวลสารเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ ลักษณะมิติความสวยงามของแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของ แบบนะครับก็จะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของแบบนะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับของ แบบด้านหลังขององค์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดนะครับความแตกต่างของพิมพ์พระแล้วก็แบบด้านหลังนะครับ ลักษณะสีของ มวลสารเนื้อว่านก็แตกต่างกันนะครับ ลักษณะองค์แรกนะครับ สังเกตนะครับก็จะเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นแบบด้านหลังนะครับ รายละเอียดก็ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านก็ กลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับสำหรับ แบบแรกนะครับหลวงพ่อทวด เนื้อว่านร้อยแปดพิมพ์ตัดหลังแบบแจกกรรมการนะครับ ลักษณะมิติความหนาของ องค์พระแล้วก็แบบด้านหลังนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านร้อยแปดพิมพ์กรรมการหลังแบบนะฮะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแต่ว่าลักษณะ ที่มุมก็จะมนนะฮะ รายละเอียดก็สามารถกลับไปดูไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ แล้วก็พิมพ์พระรอดนะฮะ พระหลวงพ่อทวด เนื้อว่านร้อยแปดพิมพ์พระรอดหลังแบบนะฮะ รายละเอียดหรือว่าลักษณะ ของแบบพระนะครับก็สามารถ กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านร้อยแปดหลังแบบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับก็นำเอา องค์จริงฮะมาเปรียบเทียบดูถึงความแตกต่างของ พิมพ์พระนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้ว มีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับสวัสดีครับ